แซ่บๆไปกันแล้วพี่น้องจวด สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สุคนครับมาพบกับขุนวาลพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับมาพี่น้องครับมื้อนี้ต้มมาม่านะครับผมมื้อนี้มื้อนี้เป็นต้มมาม่าเกาหลีครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆไปนำกันเลยครับผมนะครับ เป็นต้มมาม่าเกาหลีนะครับ ใส่เป็นแบบน้ำพี่น้องครับนี่ทำเป็นแบบน้ำมื้อนี้ครับผมเป็นแบบน้ำ นี่ คนละดีกัน แบบเป็นแดงเลยพี่น้องครับ หนึ่งๆเลยใส่ไข่ลวกพร้อมนะครับไข่ออนเซ็นพร้อมนะครับนี่ มา เสียบๆไปนำกัน เดี๋ยวขออนุญาตใช้ถ้วยรองมา ใช้ถ้วยรองก่อน เฮ็ดเป็นน้ำอ๋อเจาะพี่น้องครับ เป็นแบบแห้งเผ็ดเกินไปพี่น้อง นี่ แซ่บๆไปกันแล้วพี่น้องจวด คนครับพี่น้อง เส้นแบบเหนียวๆแล้วพี่น้องนี่ นี่หอม หอมชีพี่น้องเกียมพร้อม อืม แบบข้นๆยืดๆแล้วพี่น้อง ว่าตอนต้ม ตอกไข่ลงไปพร้อมพี่น้อง เข้ากับช่วงบรรยากาศ อากาศหนาวๆพี่น้อง ต้มสด ออกไปเผ็ดกำลังดีนะครับประวัติ ใส่น้ำลงไปพร้อมนะพี่น้อง นี่ อืม ต้มกินกับบรรยากาศแบบ หน้าหนาวเข้ากันพี่น้องครับ เด็กน้อยก็กินได้นะครับแต่ว่าต้องใส่น้ำพร้อมนะครับ เผ็ดกำลังดีนะครับ บ่เผ็ดมากเกินไป อืม